สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการนะคะ YLG Go Night นะคะ ประจำภาคค่ำของวันพฤหัสประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก นะคะ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ภาพรวมเนี่ยทองคำนะคะ ดูเหมือนจะค่อยๆซึมลงซึมลงต่อเนื่องนะคะ หลายคนคงจะ รู้สึกไม่ค่อยดีนักนะคะ ถ้าหากซื้อทองมาแล้ว แต่การปรับฐานรอบนี้ก็ยังไม่ลึกค่ะ มันยังมีปัจจัยบวกที่เราอยู่ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังไม่ต้องตกใจมากนัก เพราะว่าอย่างล่าสุดค่ะ ทองคำก็สามารถดีดกลับขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ ล่าสุดอยู่แถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะคะ ยังถือว่ามีแรงช้อนซื้อ buy the dip อยู่นะคะ เรามาดูภาพรวมทองคำแล้วก็ปัจจัยที่น่าติดตาม แล้วก็จะเข้ามาหนุนทองคำได้อย่างไร มีปัจจัยอะไรรออยู่นะคะ มาดูกันค่ะ ค่ะ มาดูตั้งแต่ภาพรวมนะคะ ทองคำในวันนี้นะคะอันนี้เป็นกราฟราย daily นะคะ ก็คือ หนึ่ง แท่ง หนึ่ง วัน หนึ่ง แท่ง หนึ่ง วันนะคะ แท่งวันนี้เนี่ยจะเป็นสีแดงๆนะคะวันนี้ทำ high ไว้ได้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ high เนี่ยยังไม่สามารถทำ high ใหม่จากวันก่อนหน้าได้นะคะ ส่วน low เนี่ยอยู่แถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ สิบสาม สิบสี่ แถวๆโซนนี้นะคะ ก็คือ low เนี่ยลงไปแตะ low ที่เท่าๆกับเมื่อวานเลย เมื่อวานทำ low ไว้ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งสาม เนาะค่ะ ยังเรียกได้ว่าพยายามยืนทรงตัวอยู่นั่นเองนะคะ ก็ พยายามรักษาระดับไว้ได้อยู่นะคะ ภาพรวมเนี่ยเหมือนจะ sideway ออกด้านข้างในกรอบสามเหลี่ยมนะคะ หรือว่า triangle นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจุดไหนเนี่ยไม่ควรที่จะหลุด ถ้าหลุดลงไปควรกลับขึ้นมายืนได้ ซึ่งจะเป็นแนวรับนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกในท้ายรายการแล้วกันนะคะ มาดูปัจจัยที่เข้ามากระทบบ้างนะคะ ข่าวที่เข้ามาลบทองนะคะ ก็เห็นจะเป็นความหวังเกี่ยวกับการเจรจาไปด้วยดีนะคะ ระหว่างเจ้าหน้าที่สหรัฐกับจีนนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะเห็นว่าโรเบิร์ตไลท์ไทเซอร์ค่ะ แล้วก็สตีเฟนนูชิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐ ก็คือเขาเจ้าหน้าที่การค้าของสหรัฐเนี่ยกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่การค้าของจีนนะคะ ได้มีการยกหูคุยกันค่ะ แล้วก็ทั้งสองฝ่ายระบุนะคะว่าจะรัก รักษาพันธสัญญาในดีลการค้าเฟสแรกนะคะ ก็คือจะสัญญาว่าจะซื้อสินค้าบลาบลาบลานะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นปัจจัยลบกับทองนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ จีนมีการประกาศด้วยนะคะ วันนี้เลยนะคะประกาศว่าเตรียมที่จะซื้อถั่วเหลืองจากสหรัฐนะคะ สูงสุดเป็นประวัติการณ์ในปีนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของดีลการค้าเฟสแรกค่ะ จีนจะนำเข้าถั่วเหลืองมากถึง สี่สิบ ล้านตันในปีนี้นะคะ ก็มากกว่าปี สอง พันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ซึ่งเป็นปีที่เริ่มต้นการทำข้อตกลงการค้า ซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะมากกว่าสถิติสูงสุดเดิมของปี สองห้าห้าเก้า ด้วยที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สะท้อนให้เห็นว่า trade war trade war เริ่มลดความตึงเครียดลง แม้ว่า สอง ประเทศเนี่ยจะทะเลาะกันเรื่องอื่นอยู่นะคะ อาทิเช่น ความขัดแย้งเรื่องหัวเว่ยนะคะ ความขัดแย้งเกี่ยวกับ tech war หรือว่าเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินธุรกิจ TikTok ในสหรัฐนะคะ ล่าสุด TikTok เนี่ยก็ได้ยื่นฟ้องรัฐบาลสหรัฐแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การที่เขาไม่กลับมาขึ้นภาษีต่อกัน แล้วก็ตกลงที่จะ ผ่อนปรนซึ่งกันในเรื่องของการค้าเนี่ย มันก็ช่วยหนุนความหวังเกี่ยวกับเศรษฐกิจได้ เพราะว่าถ้าย้อนไปดูปีที่แล้วอะค่ะ ปีที่แล้วจะเห็นว่า trade war นี่ ดุเดือดมากนะคะ สองประเทศนี้นะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยความตึงเครียดเกี่ยวกับตรงนี้ผ่อนคลายลง ก็เลยเป็นปัจจัยกดดันทองในระยะสั้นๆค่ะ ต้องบอกว่าเป็นแค่ระยะสั้นนะคะ เพราะว่าโดยรวมเนี่ยความตึงเครียดสองประเทศยังคงอยู่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ก็คาดว่าระยะยาวเนี่ยถ้าความตึงเครียดเกี่ยวกับสองประเทศนี้เนี่ยยังคงอยู่ก็น่าจะเป็นปัจจัยหนุนทองระยะยาวได้ เพียงแต่ว่า short term เนี่ยนะคะ ตรงนี้อาจจะกดดันทองได้ในระยะสั้นนะคะ แต่ก็ไม่ไม่ได้มีปัจจัยลบอย่างเดียวนะคะ จะมีปัจจัยบวกด้วยนะคะ อาทิเช่น ถ้ามาดูนี่ค่ะ Real Yield ค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่บอกมาโดยตลอดนะคะ Real Yield หรือว่าอัตรา ผลตอบแทนพันธบัตรที่แท้จริงของสหรัฐเนี่ยแหละค่ะ ถ้าเข้าเว็บไซต์ก็จะเห็นเลยนะคะ ล่าสุดเนี่ยติดลบยังค่อนข้างมากอยู่นะคะ ลบ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในตัวของอัตราหรือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่แท้จริง พันธบัตร สิบ ปีนะคะของสหรัฐ อัปเดตวันที่ ยี่สิบห้า ก็คือเมื่อวานนี้นะคะ อยู่ที่ลบศูนย์ ลบ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ต้องจับตาว่าถ้าเรียวยิวเนี่ยลบต่อเนื่อง ตรงนี้จะบวกทองนะคะ ถ้าลองดูมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ช่วงต้นเดือนเนี้ยจะเห็นว่าลบหนัก พอลบหนักช่วงต้นเดือนจะเห็นได้ว่าทองขึ้นหนักเหมือนกันเนาะ ขึ้นไปแตะไฮที่ สองพันเจ็ดสิบห้า เลยนะคะ ช่วงที่ bond yield ลบหนักๆ พอ bond yield เริ่มลบน้อยลงเนี่ย ช่วงนี้ทองก็ร่วงค่ะ แต่ล่าสุดก็เหมือนจะ เริ่มลบหนักขึ้นหนักขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนจะมีความหวังในการฟื้นของทองแล้วในระยะถัดไปนะคะ แต่สิ่งที่จะกำหนดทิศทาง bond yield ไม่รวมทั้ง bond yield ทั้งดอลลาร์แล้วก็ อัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเนี่ยขึ้นอยู่กับถ้อยแถลงของประธานเฟดเจอโรม พาวเวลนะคะในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมาขยี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปถึงการประชุมเฟด วันพรุ่งนี้ไม่ใช่การประชุมเฟดค่ะขอโทษเเป็นการสัมมนานะคะประจำปีของเฟดที่แจ็คสันโฮนะคะซึ่งจะมีนายเจอโรม พาวเวลเข้าพูดด้วยนะคะก็ ก่อนที่จะไปถึงวันนั้นเนี่ยวันนี้จะต้องดูตัวเลขวันนี้ก่อนนะคะวันนี้จะมีการเปิดเผยตัวเลขสำคัญเหมือนกันค่ะเป็นยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนนะคะในช่วงเวลาทุ่มครึ่งนะคะ แนะนำให้ดูตัวคอนะคะหรือว่าตัวยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนพื้นฐานนะคะซึ่งจะเป็นตัวที่บ่งชี้แผนการใช้จ่ายของภาคธุรกิจค่ะเพราะจะไม่รวมการสั่งซื้อพวกเครื่องบินสินค้าด้านอาวุธเหล่านี้นะคะถ้าตัวเลขเพิ่มขึ้นเนี่ยหมายถึงว่ามีการใช้จ่ายของภาคธุรกิจเพิ่มขึ้นมีการลงทุนมากขึ้นนั่นเองนะคะถ้าตัวเลขออกมาดีกว่าที่คาดเนี่ย ก็ถ้าดีกว่าที่คาดนะคะจะไปหนุนตัวนี้ค่ะจะไปหนุน ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็จะกดทองแต่ถ้าตัวเลขออกมาแย่กว่าที่คาดเนี่ยก็จะหนุนทองให้ฟื้นต่อได้นะคะคาดไว้ที่ หนึ่งจุดเก้า วันนี้ทุ่มครึ่งดูเลยค่ะว่าตัวเลขจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยว YLG ก็จะมีอัปเดตข่าวให้ทางหน้า Facebook นะคะใครมีคำถามอะไรสอบเข้ามาสอบถามเข้ามาได้ระหว่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะมาตอบให้ในท้ายรายการนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจหากเห็นว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์นะคะก่อนจะเข้า เข้าสู่ในช่วงการวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิคนะคะ มีคำถามสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ คุณนงเยาวสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะก็เดี๋ยวฟังกันต่อเลยนะคะมีคำถามทิ้งไว้ได้เลย ตัวเลขวันนี้ไปแล้วนะคะก็ต้องจับตาวันนี้ทุ่มครึ่งจะออกมาเป็นยังไงนะคะส่วนวันพรุ่งนี้อันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญจริงๆค่ะ ทุกคนรอจับตาการที่ทองคำเนี่ยยังไม่ไปไหนสักที ร่วงก็ร่วงมาเยอะนะคะมีแรงซื้อกลับเข้ามาอีกยังคงเหวี่ยงตัวในกรอบออกด้านข้างอยู่เนี่ยเป็นเพราะว่าหนึ่งทุกคนเหมือนจะรอค่ะรอประธานเฟดนี่แหละค่ะเจอโรมพาวเวลนะคะ แนวทางที่ทุกคนรอคอยก็คือแผนเกี่ยวกับการ ใช้อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยนะคะถ้าเฟดเนี่ยมีการพูดถึงว่าเขาจะปรับเปลี่ยนกรอบเป้าหมายเงินเฟ้อนะคะจากปกติเนี่ยเฟดจะตั้ง target เงินเฟ้อไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะใช้แบบนี้มาตลอด สิบ ปีเลยค่ะก็จะมีบ้างบางช่วงที่เงินเฟ้อเนี่ยดิดตัวขึ้นถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ก็ โดยรวมเนี่ย เฟดยังไม่เคยใช้อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยนะคะก็ถ้าเฟดเปลี่ยนมาใช้อัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยหรือที่เรียกว่า average inflation targeting เนี่ยนะคะก็จะทำให้เฟดเนี่ยสามารถปล่อยให้อัตราเงินเฟ้อค่ะสูงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ได้ในช่วงเวลาหนึ่งโดยที่ไม่จำเป็นต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยนะคะนั่นหมายถึงอะไรก็หมายถึงว่าเฟดพร้อมที่จะ ตรึงดอกเบี้ยในในระดับต่ำๆเนี่ยไว้ยาวๆนะคะก็จะเป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนทองได้เพราะว่าจะพยายามรักษาต้นทุนกู้ยืมให้อยู่ในระดับต่ำนั่นเองนะคะเพราะว่าทองเนี่ยชอบเบี้ยชอบดอกเบี้ยต่ำๆเนาะถ้ามีการพูดถึง point นี้นะคะก็น่าจะเป็นปัจจัยหรือเป็นพระเอกขี่ม้าขาวของสัปดาห์นี้เลยนะคะต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าไม่มีการพูดถึงเนี่ยจะทำให้ตลาดผิดหวังได้นะคะทองคำน่าจะถูก sell sell ออกมาได้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นต้อง เอ่อจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะเฟดจะมีประธานเฟดเนี่ยจะพูด สองทุ่มสิบ นะคะพรุ่งนี้ต้องรอจับตาค่ะต่อไปมาเป็นด้านปัจจัยทางเทคนิคนะคะ ถ้าดูนะคะ จะเห็นว่าทอง ยังอยู่ใน up trend อยู่นะคะ เปลี่ยนเครื่องมือนิดนึง ย้อนกลับไปนะคะจะเห็นว่าทองคำ ยังอยู่ในกรอบ up trend หรือว่าขาขึ้นอยู่ Time Frame Daily นะคะถ้าหากซูมขยายเข้ามาให้ชัดๆหน่อยเห็นเป็นแท่งชัดๆหน่อยเนี่ยจะเห็นว่า ทองคำเหมือนจะเริ่มซึมลงค่ะปรับตัวลง ในระยะประมาณ สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาค่ะแต่ล่วงลงก็ยังไม่ลึกมากยังไม่หลุดกรอบด้านล่างนะคะด้านล่างเราให้จับตาดอกจันเลยค่ะแถว หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย ถ้าลงไปนะคะก็ต้องดูว่าจะหลุดหรือเปล่า ต้องยอมรับว่าช่วงนี้ทองคำผันผวนมากนะคะถ้าลงไปแถวแนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วหลุดเนี่ยให้ให้ดูอย่างนี้ค่ะถ้าหลุดไปแล้วรีบกลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย ได้ให้ดูกราฟประมาณสักหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปนะคะแท่งหนึ่งชั่วโมงถ้าเกิดอาจจะอาจจะทำหางแบบนี้ก็ได้นะคะเป็นไส้เทียนด้านล่างถ้าฉลับลงไปแล้วสุดท้ายกลับมายืนได้เหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย ในหนึ่งรายหนึ่งชั่วโมงหรือว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยจะถือเป็นสัญญาณที่ดีอยู่แต่ว่าไม่ควรหลุดแถวแถวโซนหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะ ถ้าหลุดแถวแถวโซนหนึ่งแปดแปดหนึ่งอาจจะไปแตะโลเดิมที่ทำไว้หนึ่งแปดหกสองนะคะก็อาจจะใช้ทยอยซื้อดีกว่าค่ะอาจจะแบ่งไม้ซื้อ หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นจุดแรกนะคะทยอยซื้อนะคะแต่ถ้าหากลงไปอีกเนี่ยก็แนะนำทยอยซื้ออีกแถวหนึ่งแปดแปดหนึ่งเป็นแนวรับถัดไปนะคะ สุดท้ายแล้วถ้าทองคำดีดกลับขึ้นมาได้เนื้อเทียนยังพยายามอยู่เหนือกรอบแนวรับแล้วยิ่งเนื้อเทียนอยู่เหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย ด้วยจะยิ่งดีนะคะอาจจะมีการ rebound กลับได้แนวต้านที่ให้ไว้เป็นแนวต้านสั้นๆค่ะก็คือหนึ่งเก้าสี่หก หนึ่งเก้าสี่หกเนี่ย เป็น moving average สิบวันด้วยนะคะค่าเฉลี่ยสิบวันแถวๆโซนนี้หนึ่งเก้าสี่หก หนึ่งเก้าสี่เจ็ดถ้าไม่ผ่าน อาจจะอยู่ในลักษณะของการแกว่งออกด้านข้างไซด์เวย์สะสมกำลังไปก่อนแต่ถ้าผ่านหนึ่งเก้าสี่เจ็ดไปได้โซนสำคัญที่เป็นแนวต้านถัดไปจริงๆจะอยู่แถวๆหนึ่งเก้าหกสามนะคะหนึ่งเก้าหกสามเป็น แนว ถ้าเด้งขึ้นไปจะเห็นว่าชนกรอบนี้พอดีเลย ถ้าเด้งขึ้นไปนะคะ ก็จะติดกรอบแนวต้านนี้ค่ะ เส้นสีแดงซึ่งเป็น downtrend line ที่ลากลงมา ถ้าดีดไม่ผ่าน หนึ่งเก้าหกสาม ก็อาจจะย่อลงมาอีกรอบหนึ่ง แต่ถ้าผ่าน หนึ่งเก้าหกสาม เชื่อได้ว่าจะสดใสค่ะ มีโอกาสมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปเล่นด้านบน แล้วอาจจะดีดขึ้นได้แรงด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังแนะนำตอนนี้มันราคาเหมือนจะเริ่มเข้าใกล้แนวรับที่เราให้ไว้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย รอซื้อได้นะคะ รอแบ่งไม้ซื้อแถวโซนด้านล่างได้ แต่ถ้าหลุด หนึ่งแปดหกสอง เนี่ย ให้ stop loss ทันที ให้ถอยจุดซื้อไปทันที เพราะว่า อาจจะไม่ใช่ ก็คือมันจะเป็นการทำโลใหม่ต่ำกว่าโลนี้เนาะ เดี๋ยวจะลากให้ดูนะคะ โซน หนึ่งเก้าหกสอง จะอยู่ตรงนี้ ถ้าราคาเกิดหลุดต่ำกว่าโซนนี้ค่ะ จะไม่ดีแล้ว อาจจะเป็นลักษณะของการย่ออย่างนี้นะคะ A B แล้วก็อาจจะลงไปทำ C แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นข้อสมมุติฐานถ้าหลุด หนึ่งแปดหกสอง นะคะ แต่กรณีที่ไม่เป็นแบบนั้นเนี่ย ก็ยังคงเชื่อว่าทองคำจะกลับขึ้นไปเล่นในกรอบด้านบนได้นะคะเริ่มใหม่ โอเค ก็นี่ค่ะ แนะนำให้ดูเลย กรอบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ให้ให้เล่นในกรอบนี้ไปก่อนนะคะ แนะนำรอซื้อได้นะคะ ใครมีอะไรสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับปัจจัยทางเทคนิคก็แนะนำประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะขึ้นต่อได้แรงไหมขึ้นอยู่กับการประชุมเฟดเอ่อขึ้นอยู่กับการประชุมที่แจ็คสันโฮวันพฤหัสนี้เลยนะคะ ซึ่งพาเวลจะพูดตอนสองทุ่มสิบห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูคำถามกันบ้างดีกว่า เสียงเบาหรือว่าเสียงดังคะวันนี้ ทุกท่านได้ยินชัดเจนไหมคะ อ่า มีคนบอกว่ารอดูพรุ่งนี้ตอนสองทุ่มครับ ค่ะใช่ค่ะ ก็แทบจะชี้ชะตาทองคำได้เลยนะคะ เป็นความหวังของชาวทองคำเลยทีเดียวนะคะ โอเคนะคะสุดท้าย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมวิเคราะห์แล้วก็ทีมงาน YLG ทุกท่านด้วยนะคะ ใครนะคะสนใจอยากลงทุนทองคำนะคะ เทรดทองออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นราคาเรียลไทม์นะคะ YLG มีโปรโมชั่นค่ะ วางเงินประกัน เจ็ดหมื่น บาทนะคะ สามารถซื้อขายทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ หนึ่ง กิโลนะคะ แล้วก็สามารถซื้อขายทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ หกสิบ บาทนะคะ ใครสนใจสามารถพิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาในไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ หรือหรือจะทักมาทาง inbox นะคะของเพจเพจ Facebook ของ YLG Bullion ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็จะมีทีมงานติดต่อกลับให้นะคะ ค่ะ หรือว่าใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามาใน inbox ได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ